เราไปไข่กันนะคะแบบนี้นี่เนี่ย
เรามาแกะดูข้างในนะว่ามีอะไร
เยลลี่ไข่นะ เนี่ยตรงนี้แกะนะคะเรากดนี้นะ แกะเลย เป็นแบบนี้เนี่ย
มีอะไรบ้าง
มีเครื่องปรุงแล้วก็ เนี่ยมีข้างบนก็ชอบ แกะเลย
มีเยลลี่ไข่ มีเครื่องปรุง
แกะเลย
แล้วก็มีอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เอาไข่อันกับมันทอดดีไหม
กระทะกับตะหลิวนะครับขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ไข่อันกับมันทอดดีกว่า
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
เครื่องปรุง
แกะเครื่องปรุงแล้วทำไงครับ
ก็เทใส่
เทเครื่องปรุงใส่กระทะ แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็เทไข่ ไข่มันเทเองนะ
เครื่องปรุงใส่กระทะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปก็คือ
โอ้ยเดือดทอดแดงทอแดงเดือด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  เห็นไหมเดือดเดือดเดือดเห็นไหมเห็นไหมกระทะเดือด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  เดือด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  โอ้ ทอเลย มาเลยเอามาเลยโทษดี
อธิบายเพื่อนด้วยเรากำลังทำอะไร
ไข่ดาวแล้วก็มีกระทะนะแบบนี้เนี่ยไข่ดาวเนี่ยก็มีกระทะด้วยนะ แล้วก็มีไม้ด้วยนะ ทอดทอดทอด สุกยังอ่ะ
ทอดไปสิ
เหมือนน่าจะสุกเลยนะ
ให้เพื่อนๆฟังเสียงยัง
ดูสิฟังเสียงโอ้ดูฟังเสียงสิ เสียงจังฟังเสียงจัง อย่างใช่ไหมล่ะ แล้วให้มันนานเสร็จก่อนเหรอ
สุกยังครับ
สุกแล้ว
แล้วเรามากินกันนะ
ได้ยังไม่ลองชิมก่อนนะ ยังนี่ชิมน้ำก่อนนะ
รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนด้วย
อร่อย เดี๋ยว
แนะนำไหมแนะนำไหม
อย่าลืมถือนะแล้วก็อย่าลืมใส่ตะไคร้
แล้วก็ขอบอะไร
ทางขาบ๊ายบาย